ยุ่มมานมั่ว อยู่แจกก็ได้แด่ดูแลคอยบากกันแล้ว บอกคอย
ស៊ីបានប៉ាន់អីជម្ពូ
เด้ ไอ้ชมพู่แจ้ง
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่ ถ้าสักพัก
ไม่เอา
โอเคเด้อ เอามาไหน
เนี่ย
มา มา มาไหน
เบสอยู่ปักเนี่ย
ขัดมาไหน ขัดมาไหน ขัดมาไหน
น่ะ คือแบบน่ะ
ขัดมาไหน มา มา
เก่าเจี๊ยบ
สอง
โอ้ย ว่าไอ้ตอนเนี้ย
นี่ บ้านมาบอกแม่ แล้วแม่มุนแบบไรลูก
หนึ่ง ขัดมาไหน หนึ่ง
เออ เออ ของเจ๊ มีระบาเลย
ได้ไปนอนแอว ไปนอนแอว
ไอ้แม่ขึ้นมาเร็ว เดียว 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 เดียว
เออ โจรพอกเนี่ย โจรพอกเนี่ย โจร
เป่ายายลูก เป่ายาย
ได้เวลาแล้วนะคะเนี่ย ได้เวลาตำส้มตำแล้วนะคะ มันจะพอบ่เนี่ย มะละกอใหญ่แท้ ตำใส่ขนมจีนบ่
ไอ้เจ้ย ได้หยังมากินจวดนะ ได้รับจวดแล้ว
ทำไมมันไม่ชัดเลยอะ มันย้อนแสงบ่เนี่ย มันไม่ชัด
มันถ้าอมจะได้อม มันถ้ามีมีคดดู
ฮะ เออ ก็จบ
ปลาร้าสดๆ ปลาร้าสดๆ เนาะ
แต่จินตราทำอะไรได้มันอร่อยหมดค่ะ
เพราะว่า มากิน เพราะว่าผงชูรสครึ่งกิโล
หนูอาจารย์มาใส่เต้ลูก
ครกได้อันติ้งหมดเลยนี่
เออ
อ่ะ ยังอยู่ดี
โอ้ มันเมียน
อยู่ดีมีแฮง
นัวของเกิด
ว่ามันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
นัวเบียร์ ตอนกี่เติบเปียมิงโอ้ยกี่มือ
ยังไม่ลืมเนาะ
เออ ยังไม่ได้กินข้าวก่อน โอ้โห
ทำไงอ่ะ แม่ไม่มีระดับน้ำ
หอม
อื้อหือ หอมมากเลยอ่ะ
ใส่ยังสีนั่นหรอ กินแล้วพากันไปบ้านผาได้ปะ
แม่ถอดปลั๊กไฟออกหมดแล้วนะ
หนูอาจารย์มาใส่จ้ะ
ได้แล้วบนนี้
ได้แล้ว อันนี้ตัวเนี้ย
แท้ดูคนอื่นเขาสระเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยทำไมจ้าแต่ตะเกาะนะ
ช่างดูช่าง ดูช่าง คนอื่นเขาตกเรียบร้อยแล้วดูช่าง น่าสงสารช่างแท้
เราทำไม่ได้กินข้าวนะช่างมัวแต่ทำให้คนอื่นไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
มันไงของไงเนี่ย
มา ขนมจีนอันยังสีเองสีสีด้วย
ก็จะมา
แม่
อภัสรา
บางเราอันยังไม่ชนะเราก็เงยก็หน้าที่ก็อยากกันเอา
ติงใบหน้า
มันเยอะมั่วเหรอ
มวยกล้องนู้น
แต่อันได้
จีนติงก่อนนะมวยกล้องฉลองปีใหม่
อันจอยนะจะซีลำรวย
อนาตอนตัวเอง
เป็นมาหาโจแต่โจจะซีเต็มรวย
เล่นจ้ะ
น้ำมันตึงไอ้
ถ้าคุณจึงเถอะ
อมบอก
เต้คนตาม
ได้อยู่ติด
อันขออันเดียว
จริงอันเดอเกิด
จิ้มอันเดียว
ไอ้เนี่ยที่เพื่อ
โอ้แม่ขนับใหม่แม่กินอยู่ตุ๊กบัด
แม่อยู่ตรงนี้เลยอยู่โตยืมสี่บาทอยู่ตุ๊กเต้
อยากเซ็งที่แกซี่ที่จะหา
ได้เอ็กซ์
แกกินเจ้า
จ้าจ้าเอาไตรกันเจ้ามากินนะจ้าจ้าเว้ย
คอดเราคอดคอดอยู่ก่อน
จะ
โอ้ยคอดใส่คน
เดี๋ยวต้องเรียกให้ค่ะ
พัสรามา
กินซีลำรวยเฮ้ย
พัสราไม่อยาก
เฮาเฮา
อ๋อวิ่งวิ่ง
เพื่อนเพื่อนเออยังไงมากินตำส้ม
ยายชลินไปเบิ่งงัว
หมูเอ้ย
หนูจะพาน้องตักแม่ลูก
นู่นไปเล่นอยู่เฮือนกัน
นั่งไหลเอาสาดมานี่เลยมันฮ้อน
ไปนั่งก็ได้เดี๋ยวมันฮ้อนเต้
แน่ก็ใช้ไว้ต้นหน่วย
ซีมึงห้ามคนเจ้าห้ามซีล่ะนี่นักกรอบเดียว
เออ
ทำอะไรจะเข้าดาวคืนนี้หรือเปล่า
กินเธอแฮมเอาไม่หาเวซีล่ะปีงาติแม่เงือบติแม่รุดติแม่บ่
เฮาเองก๋วยเตี๋ยวมอยเฮ้ย
คนเบียร์ซีซีเยอะเจ๊
มันค่อยรถหมดอ่ะเนาะ
เออเจ็บแม่เออกูอยากไป
ก็เรียกมันหมูแล้วมูไทย
อ๋อถ้ากินงัว
ถ้ากินมันมัวถ้าจะมัวเอกเลย
มันก็ลือไอ้มันไม่ลือ
เนี่ยยิงลือ
มันเด้งได้อันก็ลืมปะเองอยู่
เต้กินอย่างเจ๊แกอามัวรถของเกแต่ผ่านไปเตี้ยมัวเฮ้ยมันเตาเต้แต่จำเต้อยู่
มัวนี้ผ่านรกนี่เตาหาย
เอาเหรอ มันอยู่ใกล้หูมันฟังไม่รู้เรื่องเอาจริงๆจริงๆอันนี้เดาแค่ปากเอาเขาเอาดูตามปากเขาหน้าหนู
เด้ง
ก็การนั่งลือแต่เองก็ผ่านรกอันเตาเฮา
เอาผ่านเขาก็ถ้าที่รับมา
เอ้ยไม่ยืนลือเอ้ยซีล่ะ
ลืมบ้านหรือเปล่า
อามีอู ដាក់ទីข้างนอก ข้างในเฮ้ย
เออ ค่ะ เฮ้ย
แต่ว่าไอ้นี่มันตักทุกเราแหละ แต่เฮ้ย
นี่
ដាក់นั่งนี่เลยนะ
จับ จับมั่ว จะจับยั่ว
ไอ้นี่มันตุกเราแหละ แต่เฮ้ยกี่บริการ
น้ำล้างมือเด้อนี่ บ่แม่นน้ำกินเด้อ ยืนตรอกตึกประปา ตึกเลี้ยงได้
น้ำมือไดคืออัดมาดีแท้
อัดมาเต็มที่
พี
หน้าอมโฮบ
นี่นะคะ ใครถามหาดูให้จะใจ เอาจินตราคนเดียว ถามหามากเลย FC
คนงามคนนี้นะ
ดารา
มา นางเอก ไม่ไปหาจินตราเหรอ ไม่ไปหาจินตราเหรอ เออ
เออ ก็นางเอก
เออ ดูให้สะใจเลยเนี่ย
นางเอกชื่อดัง
เอกคือนางบอลล่า ดอลล่า
ข้างหลังก็คืออภัสรานะคะ
โฆษณาให้
ไอ้กี่เฟือง
เฮ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ใหม่
กินยังไงตัวนี้ฮะ
อุ่น อุ่น
ไหนไหน สมัยก่อนมาโชว์ข้าวกิน
นู่แหม่
สมัยก่อนโชว์
เอาเป็นสาว
หน้าขนับสิละ ยกขนับมาสิละเว้ย
ยืน แน่ ยืน
ไหนสมัยก่อนเคยโชว์
แต่แม่มัว
ไม่ ไม่ สมัยก่อนเคยโชว์กินข้าวแบบพอดีนะ สมัยก่อนโชว์กินข้าวแบบพอดี
อันที่แก้เท่า
สีน้ำโรย
อ่ะ ลืมหรือยังที่โชว์กินข้าว
ที่บอก
ใส่กีตาร์ฮอต ฮอต แบบพอดีเลย
ใส่บกครึ่งเอง
รุย
หน้าบกแม่ฝน
กินข้าวแบบพอดี กีตาร์กินข้าวแบบพอดี
กีตาร์จะโยกไรขนับบุษีลา
ซีเต้า ซีเต้า
นี่ นี่ นี่
ทาตีหนักเปอร์เซ็นต์ หนักนู่น หนักหน่วย หนักหน่วย กินหนึ่งซี่นะ
ตาซิมจนสิบายเต้น ตาซิมสิบายเต้นนี่
จ้าจ้า
จ้า
ติงก็ร่ำรวยให้บ้าน ใบบุญแท้หนเดือน
ยิ้มหวาน
เออ ให้ได้ก็
เอา
ก็เดี๋ยวก็แซ่บนะ ฟังดังจานเราเวียน
โอ้ย มันกุยซีเนาะ กินดะ เรื่องจาน
บอกเลยอ่ะ
บอกแล้ว
เดี๋ยวซีตัวเองไปเจ๊งไงเอง
เย่มันจะเข้าใจถ้ากินเย่
แบกกินนี่บ่แบก กินโฟมหน่อยบ่แบก
โจรให้ได้ยิน
เอาคนเอาไปมาเนี่ย
โอ้ย กี่ตุ้ย จักรุนแรงเชื่อเจอ
กันไหนติด
กันไหนนั่นเนาะ
กระซอนนิดเดียวเอง
จีชมวลกรุได้นี่
ระดับเจ๊จินเขาจะคอใครที่ไหน ล่มก็สร้างใหม่
ล่มก็สร้างใหม่
จินตราสยาม
จากหยัง
อาเซียเนาะ
อาเซียจินตรา
เอเชีย
เจ๊ เจ๊
เมียนเอเชียเอ้ย
เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดอีกก็ไปเก็บ
เมียน
เหล็กมาอีก
อาเซียเอ้ย
บ่เหล็ก ลงมาเฮ็ดใหม่
บ่ต้องซื้อ
เออ ของไม่ต้องซื้อสักอย่าง
ของไม่ได้ซื้อ
เอ็มดูดิ เอ็มมาจับ
กลัวอะไร
ยังดูบ้านไอ้โตบ้านที่อักไอ้เฮยยันแน่นนั่นดูตุ๊กจีเจียก็บ้าน
ทำเน้นโพดเวลารื้อมันลำบาก
អញចេះស៊ីលក់បាន អូ ខយអញគួង
ចេះនិយាយណា គេតានឹងស៊ីលក់បាន ផាត់គេ
អូ អញស្គាល់ អញស៊ីលក់បាន អញស្គាល់
ខយទៅចេះណា វាលៀងស៊ីចង់ឃើញ
ថត់អត់ ដល់បាត់ទៅ អានេះខយគីក៏ថត់ដល់
ដាក់គីចេះស៊ីលក់
តែអញថត់ទេ
จินตรา กินผักโชว์หน่อยค่ะ ស៊ីលក់ច្រើនច្រើន ชิม มา ฉันป้อนเอง
ไม่จะเอาช้อนก็ได้ด้วยนะ มัน เดี๋ยวมันดูมันเหนื่อยเด้
ចោលเลยក៏យកដៃចាប់ដឹក
แน่บ่ทะ
ដឹកមឿតស្រែករៀមជាបង
มันยังไม่เมา
អីដាក់មករីដើមមេហ្វាយឆានអញអុយហង
ក៏ไปดูมันមក យល់ចេះក៏តែដែរ ดูដាក់ឆយបាក់កន្លង
ស៊ីបានប៉ុនអីជម្ពូ
จินตรา
អីជម្ពូអញ្ចឹង
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันยังไม่เท่าไหร่ ถ้าสักพักหนึ่งนี่หมดเลย เออ อันนี้เกรงใจยังไม่ใส่
អូ នោះ នោះ លិចថែមទៀតនោះ
នឹងចេញហក់ហ្នឹង ក៏ទេ វានឹងចេញហក់ហ្នឹង
នោះ ទេ ចេញទៀតមក រំថែមនេះ ចុចទឹកបុកទៀត
អត់ទឹកបុកតាមក្រោយ
มันลอยเลย
អីជម្ពូអញ្ចឹងហ៎
มัดตะบัดต้นลวก เนี่ย อันนี้นายแหกใครมาตุกไป อันนี้ข้างในเดินนี่นะ คำโยนะ ของคำโยนะ
អើយ នឹងចេញហើយវាមិនបាន
ចេញហើយ ចេញ លวก ลวก
នៅនេះ
មានវា មានវានឹងផុត
មកប៉ាន់មកមក
នេះគេថា វាបានទេ គីនេះនោះណានេះអា មែនស៊ីប្រមលេ
ទៅប៉ាន់អ្នកផឹកហ៎
អ្នកខាងហ្នឹង អញហែក
អ៊ំទេរីជីមេពុនត្រីអីរីអស់ បើទេប្រៃហែកម៉ែលឹង
អឺ ពុនបាត់ជើង ហេ ពុនបាត់ដៃទូ អឺ ប្រៃប្រៃពុនបាត់ជើង ម៉ែអើយ
អូ ហែកយូរលះទេ
ដាក់តមូល អេងថា អេងហែក អេងថា
ចាំអី គាត់ថាចាំអីហែកសិន អ្នកខាងណៅចាំអីហែកសិន
អូ ថាចាំហែកសិន ខ្លាចហែក
យើងអ្នកខាងណៅចាំអីហែកសិន គ្នាចាំហ៎
អូ ខ្លាចតែគេយកឆ្អឹងចេញឲ្យរៀបរយមែនណា
ง่ายอยู่น้ำจีนมาดักไทยหน่อยอย่างบ่สิ อันทำมันใหญ่สิลูก ซื้อเอาหน้าห้อง
เต็มได้จิ้น
វាក្រាស់ហេគល់
បានទៅស្អីមកពេលណា
ចង់កាចង់ហើយលេងកាប់ក៏ចូលនេះនោះ
យមអុយក៏យួរតអូមើ
គាត់អាសាតហើយវាចូល
នោះចង់កាប់
អុយទៅកាប់នោះស្អីណៅសូនអញវានងស្រុកក៏គេថាកាប់អាទុយទុយអ្នកដីនោះសុំអុយគេម៉ាត់គេនេះយកអាប៉ុណ្ណេះមក
អូនងเป็นหยังไห้ตามบ่
គឺថាគេហៅតែអាខុលខុកកំពង់ខ្លាធំវាជីកក្តាមផងស្រីមែភេទណាវាថាបានស៊ីក៏ចងាញ់អូចងាញ់ស៊ីរត់ក៏ជឿ
ស្រស់ស្រស់ណា
នេះបើថាស្វឹងណាក្រូចក៏មិនសាប់តែដៃនេះយើងថានេះ
เออแม่อีตังอ้อยปีหลัง
ពីឡា
ពីឡា
โอ้ยวันนี้อภัสราไอ้ใจดีเลยตกกันบงสระบงคลาน